ที่ผ่านมา ก็มีเมื่อปีก่อนนี่เองนะครับถึงขั้นมีการจัดนะฮะ แถลงนะฮะแล้วก็ คิกออฟกันอย่างเป็นทางการที่ตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาลเพื่อจะบอกให้กับทุกภาคส่วนว่าประเทศไทยเราเอาจริงแล้วที่จะปฏิบัติตามกฎหมายเรื่องให้ทุกพื้นที่ทุกตึกทุกอาคารทุกสถานที่ราชการและเอกชนเนี่ย มีอารยสถาปัตย์มีการออกแบบที่คำนึงถึงการเข้าถึงได้ใช้ประโยชน์ได้มีความสุขได้สำหรับคนทุกคนคนทั้งมวลอย่างที่เขาเรียกว่า for all for all นะครับไม่เฉพาะกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งอีกต่อไปแล้วอย่างที่เขาเคยพูดเหมือนกับทฤษฎี หนูสามตัวที่เขาทำรูหนูใช่ไหมฮะ ถ้าเป็นรูเล็กสำหรับหนูตัวเล็กหนูตัวกลางก็เป็นรูกลางๆสำหรับหนูตัวกลางถ้าหนูตัวใหญ่ก็รูตัวใหญ่นะครับทำไมไม่ทำรูใหญ่รูเดียวอย่างเงี้ยฮะตัวใหญ่ก็เข้าได้ตัวกลางก็วิ่งปลอเลยตัวเล็กนี่ชิ่วเลยอย่างนี้เป็นต้นนี่คือแม่บางทีเหมือนเส้นผมบังภูเขาเหมือนกันนี่เหมือนกันนะฮะหลักการออกแบบอารยสถาปัตย์ก็เฉกเช่นเดียวกันนะครับตอนนี้จะเห็นได้ว่าหลายภาคส่วนเนี่ยมีความตื่นตัวมากขึ้นมากขึ้นดังนั้นเนี่ยภาครัฐต่างๆก็เริ่มมีความสนใจมีความตื่นตัวมากขึ้นมากขึ้นอบตอบจเทศบาลเทศมนตรีหลายจังหวัดตอนนี้ถือว่าทำได้อย่างเติบโตก้าวหน้างอกงามดีมากอย่างเช่นที่ขอนแก่นเนี่ยนะครับผมเคยไปดูนะครับเขาทำเทศบาลสถานที่ที่บริการประชาชนเมื่อก่อนมีแต่บันไดตอนนี้ปรับใหม่หมดเลยครับมีทางลาดก่อนถึงทางลาดก็มีที่จอดรถเพราะเขาเข้าใจเห็นแล้วว่าคนที่นั่งวีลแชร์ ไม่ได้ต้องเป็นภาระคนอื่นเสมอไปเหมือนเมื่อก่อนนะครับเดี๋ยวนี้ขับรถเองวันนี้ผมมาพูดนี่ขับรถเองนะครับเนี่ย วันอาทิตย์เนี่ยครับที่ขับรถเองเลยนะครับมาขับเนี่ย ก็หาที่จอดยากหน่อยวันนี้คนมาฟังรายการเยอะเหลือเกิน <laughs> ก็ขับวนไปวนมาแต่ก็เนี่ยเห็นไหมขับรถเองนั้นที่จอดรถต้องกว้างหน่อยใช่ไหมครับเขาจะมีตามกฎหมายตามกฎกระทรวงมหาดไทยปีสี่แปดนะครับต้องที่จอดรถกว้างแล้วผมก็ลงพี่อพมายกรถหน่อยอะไรเงี้ยเราก็เข็นเองอะไรเองเนี่ยครับก็ตึกอาคารสถานที่ราชการตอนนี้จะเห็นว่าหลายที่หลายแห่งอย่างศูนย์ราชการที่แจ้งวัฒนะเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับ ในฐานะตึกอาคารที่มีอารยสถาปัตย์ตั้งแต่ทางที่จอดรถวีลแชร์ด้านด้านหน้าทางลาดอวดโชว์ด้านหน้าทางลาดนี่สำคัญนะครับ หลายตึกหลายอาคารแม้ว่าจะเป็นการออกแบบก่อสร้างยุคใหม่หลังกฎกระทรวงบังคับใช้ปีสี่แปดเนี่ยแต่ก็เอาทางลาดไปอยู่ข้างหลัง อันนี้ก็ยังไม่เข้าใจ นะครับ ทางลาดสำหรับการออกแบบและสำหรับสังคมโลกประชาคมโลกยุคใหม่และอนาคตจากนี้ไปเนี่ยทางลาดคือสัญลักษณ์ของความเสมอภาคเท่าเทียมกัน ทางลาดคือสัญลักษณ์ของการทำลายปัญหาอุปสรรคต่างๆที่เคยมีมาในอดีตที่เกิดขึ้นจากบันไดอย่างเงี้ยเห็นไหมครับดังนั้นเนี่ยทางลาดต้องมีทุกจุดที่มีบันไดหรืออย่างที่บอกย้ำอีกทีนะฮะถ้าพื้นที่จำกัดเนี่ยมีทางลาดอย่างเดียวก็ได้เพราะคนปกติมันเดินได้อยู่แล้วแล้วมีคนพิสูจน์นะฮะนี่ล่าสุดผมไปวัดบ้านไร่มาวัดหลวงพ่อคูณที่โคราชนะครับ โอ้โหยุคใหม่เขาปรับภูมิทัศน์เขาทำมหาวิหารกลางน้ำเขาทำพิพิธภัณฑ์หลวงพ่อคูณมีอะไรต่างๆเนี่ยเมื่อก่อนผมเคยไปเมื่อ สิบยี่สิบ ปีก่อนก็แบกก็ยกนะฮะแบบโบราณนะครับก็ไม่ผิดนะครับสมัยก่อนเขาก็เรื่องพวกนี้ยังไม่ได้มีคนคิดถึงแต่โลกยุคใหม่นี้ไม่ได้แล้ว อย่างวัดบ้านไร่นะครับทำได้ดีมากโอ้โหเขาประกาศเลยว่าที่วิหารกลางน้ำของเขานั้น ไม่มีบันไดนะฮะเพราะเขาได้พิสูจน์อยู่ข้างหลังนะฮะเขาทำทางลาดคู่กับบันไดปรากฏว่าไงครับไอ้คนปกติมันเดินทางลาดไม่เดินบันไดบันไดที่โดนหมางเมินเลยผมว่าเลิกออกแบบได้แล้วบันไดจากนี้ไปนะฮะ นี่อย่างนี้เป็นต้นอีกที่หนึ่งนะครับพุทธอุทยานมหาราชที่อยุธยาที่มีหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ๆนะฮะ ที่นี่ก็ถือว่าโอ้โหเป็นพุทธสถานที่เป็นแบบอย่างที่ดีในการที่จะให้ชาวไทยชาวพุทธหรือแม้แต่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนี่ย ได้มาเข้าถึงใช้ประโยชน์มีความสุขมาไหว้พระหรือศาสนาอื่นก็มาเที่ยวชมพุทธศิลป์ที่ล้ำค่าอลังการของไทยถ้าเกิดเป็นสมัยก่อนก็โอ้โหมีบันไดสูงๆห้องน้ำก็แคบๆคนนั่งวีลแชร์ผู้สูงอายุผู้พิการไปไม่ได้เข้าไม่ถึงนะครับผมเคยไปวัดหลายแห่งสมัยก่อนน่ะ มีบันไดสูงๆอ่ะเลยยังไปถามหลวงปู่หลวงตาเจ้าอาวาสหลวงปู่ทำบันไดสูงขนาดนี้โอ้โหโยมผู้สูงอายุโยมพิการโยมต่างๆคนป่วยเนี่ยเขาขึ้นไม่ได้เขาไปไม่ได้สิเนี่ยมันไม่ทำเป็นอารยสถาปัตย์มีทางให้เขาออกแบบดีๆมีทางลาดเข้าโบสถ์เข้าวิหารเนี่ยมีแต่บันไดใครจะขึ้นนะหลวงปู่ขึ้นไม่ไหว หลวงปู่ก็บอกว่าอย่าว่าแต่ญาติโยมขึ้นไม่ได้เลยหลวงปู่ขึ้นไม่ได้เหมือนกันเนี่ยดูดิครับมันก็ออกแบบกันมาแบบนี้เห็นไหมฮะถึงกาลถึงเวลาแล้วที่ประเทศไทยของเราจะต้องรวมพลังทุกภาคส่วนมาช่วยกันนะขับเคลื่อน พัฒนา หรือที่มันเป็นสิ่งก่อสร้าง เก่าแก่ยาวนานมาแล้วก็ปรับปรุงได้นะฮะอย่างที่ผมยกตัวอย่างเมื่อสักครู่นี้ทุกชาติที่เจริญแล้วทุกชาติที่เป็นมหาอำนาจเขาไม่มีข้ออ้างใดๆที่จะทำให้ประชาชนของเขาตกระกำลำบาก หรืออย่างน้อยเนี่ย เข้าไม่ถึงไปไม่ได้ในแหล่งท่องเที่ยวในสถานที่พักผ่อนหย่อนใจในโบสถ์วิหารในตึกอาคารต่างๆเขาจะทำตรงนี้เป็นจุดเริ่มต้นก่อนที่จะเป็นประตูสู่ความสุขแหมยุคนี้นี่ยุคคืนความสุขสู่ประชาชนนี่ผมชอบคำนี้นะดังนั้นเนี่ยถ้าจะดำเนินการตามคำคำนี้ซึ่งเป็นคำที่สวยงามดีมากเนี่ยจะต้องคืนความสุขให้กับผู้สูงอายุ ผู้พิการ โดยเฉพาะรวมถึงตำรวจทหารผ่านศึกโอ้โหนี่ผมไปเยี่ยมนะทุกปีทุกปีที่โรงพยาบาลพระมงกุฎกับโรงพยาบาลทหารผ่านศึกเคยไปถ่ายรายการแล้วก็ไปเยี่ยมเป็นส่วนตัวเนี่ยเห็นแล้วก็สะเทือนใจ เขาเหล่านี้เนี่ยเสียสละเป็นอย่างยิ่งให้ได้แม้แต่ชีวิตแล้วก็อวัยวะที่เขารักที่สุดมนุษย์ทุกคนรักทุกคนแหละครับแต่เขายอมเพื่อปกป้องชาติอธิปไตยให้พวกเราทุกคนมีความสุขแต่วันนี้ พอเขาพิการเขานั่งวีลแชร์เขาไปไหนมาไหนลำบากเหลือเกินนี่แหละครับเราช่วยชาติได้เป็นกำลังใจปลอบขวัญกำลังใจเขาเหล่านี้ได้ ได้อย่างดีมากอย่างหนึ่งเนี่ยคือทำอารยสถาปัตย์ นะครับให้เขาออกจากบ้านได้ออกจากโรงพยาบาลได้นะเอาแบบมหาอำนาจเลยที่ไหนนะเราไปต่างบ้านต่างเมืองต่างชาติมหาอำนาจทั้งหลายนะเห็นคนพิการเห็นวีลแชร์เยอะๆเนี่ยเราฟันธงเลยว่าที่นั่นเนี่ยเจริญแล้วเพราะมีบางคนหรือหลายคนก็พูดนะโอ้โหเมืองไทยอย่างทำลิฟต์ขึ้นรถไฟฟ้า บี ที เอส ยังไม่ค่อยมีคนมาใช้เลยจะไปใช้ไงล่ะครับมันมียี่สิบสามสถานีมีลิฟต์แค่ห้าสถานีแถมมีข้างซ้ายไม่มีข้างขวามีขาไปไม่มีขากลับใครจะไปใช้ล่ะครับงั้นล่ะครับอย่างนี้เป็นต้นถูกไหมฮะมันไม่ครบระบบทั้งวงจรนี่คือ ตัวอย่างหนึ่งของการออกแบบที่พิการของชาติบ้านเมืองของเราในอดีตที่ผ่านมา ตรงข้ามถ้าไปที่บ้านเมืองไหนไปที่สังคมใดนะเห็นวีลแชร์เห็นคนแก่เดินออกมามีความสุขมีวีลแชร์ยิ่งมาฉายเดียวนะท่านฟันธงเลยว่านั่นแหละประเทศมหาอำนาจประเทศที่เจริญแล้วก้าวหน้าแล้วรุ่งเรืองแล้วอย่างเช่นญี่ปุ่นโตเกียวนิวยอร์กอะไรอย่างเงี้ยเขาเป็นอย่างนี้ตลอดแต่เมืองไทยเนี่ยเริ่มมีมาแล้วเริ่มใจชื้นเพราะตอนนี้ระบบขนส่งมวลชนของเราก็เริ่มมีการปรับปรุงพัฒนาอย่างใต้ดินทำดีมากนะครับแต่โผล่บนดินนี่ไปไหนลำบากแล้วครับ มันยังขาดการเชื่อมต่อยังขาดการต่อเนื่องแต่ไม่เป็นไรแล้วครับเราก็มาปรับปรุงแก้ไขได้นะครับอะไรที่เราขาดตกบกพร่องไปในอดีตที่ผ่านมา ก็มาช่วยกันนะฮะจะหาทางแก้ไขเยียวยาปรับปรุงยังไงอย่างตอนนี้เราไปทำช่วยกันรณรงค์ที่บริเวณสี่แยกปทุมวัน เชื่อมต่อไปถึงสี่แยกราชประสงค์โอ้โหตรงนี้ถือว่าเป็นสะดือกรุงเทพ เป็นศูนย์กลางความทันสมัยความเจริญก้าวหน้าทางการค้าแหล่งช้อปปิ้งท่องเที่ยวเป็นหน้าตาบางทีไปเดินนะครับนึกว่าอยู่ต่างชาติมีแต่ต่างชาติออนที่อยู่เมืองไทยพวกต่างชาติชอบมาเที่ยวตรงจุดนี้เลยครับ เราก็อยากจะฝันว่าเราทำให้เป็น Universal Design Square กันดีไหม เป็นจัตุรัสอารยสถาปัตย์ที่อวดโชว์ต่างชาติได้ อวดโชว์คนไทยด้วยกันเองได้และไม่ใช่อวดโชว์อย่างเดียวนะครับหลายที่โชว์อย่างเดียวใช้จริงไม่ได้ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะครับเออต้องอวดโชว์แล้วก็ใช้งานได้นะทางลาดก็ลาดจริงๆเพราะบางที่ทางลาดกลายเป็นทางชันเพราะมันทำไงมันเป็นทางชันนะฮะ อย่างเงี้ยอย่างสี่แยกปทุมวันเริ่มมีแนวอย่างเช่นหอศิลป์กทมที่กรุงเทพเขาไปทำตั้งแต่สมัยผู้ว่าอภิรักษ์ผู้ว่าสุภาพมาสานต่อเนี่ยทำดีมีอารยสถาปัตย์มีที่จอดรถมีทางลาดมีแพลตฟอร์มลิฟต์มีห้องน้ำวีลแชร์พร้อมสรรพออกมาเลี้ยวขวาขึ้น บี ที เอส ไปไม่ได้ครับเจอบันไดจะเลี้ยวซ้ายเปลี่ยนใจไปห้างมาบุญครองเข้าไม่ได้ครับเจอไปอีกสองขั้นอย่างนี้แหละครับหรือถ้าเกิดจะไปการอยากจะเข้าสยามดิสคัฟเวอรี่ยิ่งหนักครับบันไดยี่สิบขั้นอย่างเงี้ยโอ้ เห็นไหมครับเรามาช่วยกันนะฮะในการที่จะ พัฒนาประเทศชาติของเราในยุคสมัยของพวกเราด้วยการใช้หลักการออกแบบที่จะก่อให้เกิดความสะดวกปลอดภัยเป็นธรรมทั่วถึงและเท่าเทียมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า สิ่งต่างๆที่ผมพูดมาทั้งหมดนี้ ซึ่งจะนำไปสู่เป้าหมายความเป็นเมืองศูนย์กลางหรือเมืองหลวงอารยสถาปัตย์แห่งประชาคมอาเซียน จะเข้าไปอยู่ในจิตใจของทุกท่าน ช่วยกันทำให้เกิดความเติบโตงอกงามเบ่งบานขึ้นมา เพื่อจะให้ทุกพื้นที่ทั่วเมืองไทยนับจากนี้ไป ทุกคนทุกวัย ทุกเพศ ทุกสภาพร่างกายเข้าถึงได้ใช้ประโยชน์ได้ สะดวกปลอดภัยเป็นธรรมทันสมัยทั่วถึงและเท่าเทียมวันนี้ ขอขอบคุณมากครับ
ทอล์กเติมความคิดโดยคุณกฤษณะเติมความคิดให้พวกเราได้มากเลยค่ะ โดยเฉพาะเรื่องอารยสถาปัตย์เป็นเรื่องที่ทุกๆหน่วยงานทุกภาคส่วนต้องหันมาให้ความสำคัญเพื่อให้คนไทยได้รับความสะดวกไปไหนต่อไหนได้อย่างอิสระอย่างเท่าเทียมกันค่ะ